หนังสือสดุดีบทที่ 56 ข้อ 1 ถึง 13 ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เพราะมนุษย์จะกลืนข้าพระองค์เสียเขาต่อสู้และบีบบังคับข้าพระองค์วันยังค่ำข้าแต่พระองค์ผู้สูงสุดพวกศัตรูของข้าพระองค์จะกลืนข้าพระองค์เสียวันยังค่ำเพราะหลายคนต่อสู้ข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอยู่ข้าพระองค์จะไม่กลัวว่าเนื้อหนังอาจกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ เขาประทุษร้ายต่อคำกล่าวของข้าพระองค์วันยังค่ำความคิดทั้งสิ้นของเขาล้วนมุ่งร้ายต่อข้าพระองค์ เขาร่วมหัวกันเขาซุ่มอยู่เขาเฝ้ารอยเท้าของข้าพระองค์อย่างกับคนที่ซุ่มคอยเอาชีวิตข้าพระองค์ เขาจะหนีให้พ้นเพราะเหตุความชั่วช้าของเขาหรือข้าแต่พระเจ้าขอทรงเหวี่ยงชนชาติทั้งหลายลงมาด้วยพระพิโรธ พระองค์ทรงนับการระหกระเหินของข้าพระองค์ทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ใส่ขวดของพระองค์ไว้น้ำตานั้นไม่อยู่ในบัญชีของพระองค์หรือพระเจ้าค่ะ แล้วศัตรูของข้าพระองค์จะหันกลับในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลข้าพระองค์ทราบเช่นนี้ว่าพระเจ้าทรงสถิตฝ่ายข้าพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ในพระเยโฮวาห์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอยู่ข้าพระองค์จะไม่กลัวว่ามนุษย์อาจกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ ข้าแต่พระเจ้าที่ข้าพระองค์ปฏิญาณไว้นั้นข้าพระองค์จะทำตามข้าพระองค์จะถวายคำสรรเสริญแด่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงช่วยจิตวิญญาณของข้าพระองค์ให้พ้นจากมัจจุราชพระองค์จะทรงช่วยเท้าของข้าพระองค์ให้พ้นจากการล้มมิใช่หรือเพื่อข้าพระองค์จะดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในความสว่างแห่งชีวิต หนังสือสดุดีบทที่ 56 ข้อ 1 ถึง 13